รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เดือนตุลาคม 2564 มทร.ล้านนาเชียงใหม่ น่าน ลำปาง ตาก เชียงราย พิษณุโลก จัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการอำนวยการโครงการเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลถวายรายงานผลการดำเนินงาน โครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา ตามแนวพระราชดำริ มทร.ล้านนาร่วมกับสมาคมวัฒนหัตถศิลป์ล้านนาจัดพิธีปิดโครงการโคโยริ 2021 พร้อมประกาศรายชื่อ 10 ผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านการคัดเลือกให้จัดแสดงในงานดีไซน์วีคกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2564 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ มทร.ล้านนาตาก มอบห้องความดันบวกต้นแบบ ลดอุณหภูมิในชุด PPE ของบุคลากรทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลสนามจังหวัดตากมทร.ล้านนาจับมือร่วม 7 ภาคีเครือข่าย 72 หน่วยงาน หนุนการผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านระบบราง สนับสนุนใช้ทรัพยากรร่วมกันเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบราง มทร.ล้านนาจัดกิจกรรมการเสวนาหัวข้อ คนรุ่นใหม่กับการปรับตัวในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ภายใต้โครงการสานเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้มีประสบการณ์ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบซูม เนื่องในพิธีแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยมทร.ล้านนาเชียงราย ตาก น่าน พิษณุโลก ได้จัดกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทร.ล้านนาลำปาง จัดแข่งขันทักษะวิชาการเกษตรราชมงคล พัฒนาศักยภาพวิชาการและวิชาชีพของนักศึกษา ผู้บริหารมทร.ล้านนาเชียงราย ร่วมการประชุมหารือโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาจังหวัดของอว.ส่วนหน้า สโมสรนักศึกษามทร.ล้านนา จัดพิธีไหว้ครู ยอกรนบประกบขันไหว้ไขว่ขวัญน้อง ประจำปีการศึกษา 2564 ในรูปแบบออนไลน์ มทร.ล้านนาเชียงรายมอบรถเข็นฆ่าเชื้อ UVC Trolley ให้กับหน่วยกู้ชีพทรายขาว เพื่อใช้ฆ่าเชื้อภายในรถรับส่งผู้ป่วย